Stay with me.
โหลมึงอยู่ไสได้ได้เดี๋ยวกูออกไปเอา
เออ กูถ่ายหลังห้องน้ำ ออกมาเอาได้เลย
ของอยู่ไส
เอาไป ของไป
อิหยังกันอ่ะ เฮ้ย สูเฮ็ดอิหยังกันอ่ะ บอกกูเด้
บอกเอ้ยกูบ่ย้าน
ครูครับครูครับ มีคนสูบยาอยู่หลังห้องน้ำครับ
เอาไหนพาครูไปดูซิ
ตามมาครับ
กูมา
จับไว้จับไว้เลยจับไว้เลยจับไว้เลย ทำไมพวกเธอถึงไปทำอะไรพวกนี้ทำไมถึงไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรยาเสพติดไหนพูดมาสิ อ่ะครูอยากรู้เหตุผลว่าทำไมพวกเธอรู้อยู่ว่ามันไม่ดี แต่ก็ยังไปยุ่งกับมัน ทำไมถึงไปยุ่งคะ เพราะว่าอะไรคุณฟาร์มเมอร์
มีคนนอกโรงเรียนชักชวนครับ
มีคนชักชวน แล้วเราก็ไปยุ่งกับมัน มันดีไหมครูถามหน่อย
ไม่ดีครับ
ไม่ดีแต่ก็ยังทำ แล้วเงินที่ได้มานี่คือเอาไปซื้อหมดเลย
ครับผม
รู้ไหมว่าพ่อแม่พวกเธอเนี่ย กว่าจะ เก็บเงินมาให้พวกเธอมาโรงเรียน พวกเธอก็เอาไปทำอะไรที่มันไร้สาระ ไม่มีประโยชน์เลย ให้โทษกับร่างกายด้วย นะคะ ต้องให้ครูทำยังไงนี่ ฮะ บอกมาคะ ให้ครูลงโทษยังไงคะ รู้ไหมว่าเราทำผิดเนี่ย รู้ไหมลูก รู้ไหมครับ
รู้ครับ
เออรู้ว่ายังไม่ดี ไม่ดีก็ยังทำอยู่ ไม่ได้นะคะ ต้อง จากวันนี้เนี่ย ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะทำตัวดีๆ คิดถึงพ่อกับแม่เยอะๆ ก่อนที่เราจะทำอะไรไม่ดีเนี่ย เราต้องคิดถึงพ่อกับแม่เยอะๆนะลูก นะคะครูอยากฝากไว้นะคะทำผิดหนึ่งครั้ง เรายังสามารถแก้ไขได้นะคะ ต่อไปเราจะไม่ยุ่งกับมันอีกนะลูกนะคะ ครูอยากฝากไว้ด้วย
ครูครับผมขอโทษครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะลูก ถ้าพวกเธอพร้อมที่จะแก้ไขนะคะ ครูก็อภัยให้นะคะ ต่อไปต้องทำตัวดีๆนะลูก ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับ
ครับ
มา เดี๋ยวพวกเราช่วย